สำนักข่าวเดลี่เมลรายงานภาพซาบซึ้งใจ จากงานพิธีพระศพเจ้าชายฟิลิป พระราชสวามีในสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองแห่งสหราชอาณาจักร เป็นจังหวะที่แคทเธอรีน ดัชเชสแห่งเคมบริดจ์ทรงปลอบเจ้าฟ้าชายชาลส์มกุฎราชกุมารแห่งอังกฤษ ซึ่งทรงพระกันแสงหลายครั้งระหว่างร่วมพิธีศพของพระบิดาของพระองค์ ริชาร์ดกิลลาร์ดถ่ายภาพจังหวะที่เคทมิดเดิลตันปลอบใจเจ้าฟ้าชายชาลส์นี้ได้ ขณะที่เคททรงโอบและจุมพิตพระปรางของเจ้าฟ้าชายชาลส์พระสัตสุระหรือพ่อสามี ช่วงพระดำเนินออกจากประตูโบสถ์เซนต์จอร์จหลังเสร็จสิ้นพิธีฝังเจ้าชายฟิลิป แม้ภาพถ่ายจากจุดที่ไกลมากจนเบลอ แต่ยังเห็นถึงอากัปกิริยาของความห่วงใย เจ้าฟ้าชายชาลส์ทรงเป็นพระราชโอรสองค์โตของควีนเอลิซาเบธที่สองและเจ้าชายฟิลิป จึงทรงมีความผูกพันยาวนานที่สุดในบรรดาโอรสและธิดาสี่พระองค์ ขณะที่บรรยากาศในงานพระศพที่จำกัดผู้เข้าร่วม 30 คน ที่ล้วนใกล้ชิดเจ้าชายฟิลิป จึงแสดงถึงความโศกเศร้าเสียใจอย่างชัดเจน รวมถึงควีนที่ทรงพระกันแสงเช่นกัน หลังจากผ่านพ้นวันพิธีแล้ว เดลี่เมลรายงานโดยอ้างแหล่งข่าววงในพระราชวัง ว่าเจ้าฟ้าชายชาลส์ทรงพบปะสนทนากับเจ้าชายแฮร์รี่ พระโอรสองค์รอง ระหว่างพระดำเนินทอดพระเนตรดอกไม้ และข้อความต่างๆ ที่ประชาชนเขียนไว้อาลัยเจ้าชายฟิลิป รอบพระราชวังวินเซอร์ การพบหน้าระหว่างพ่อลูกครั้งนี้เป็นครั้งแรก นับจากเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนมาร์เคิลพระชายาขอถอนตัวจากการเป็นสมาชิกราชวงศ์ชั้นสูง และย้ายไปอยู่อเมริกา พร้อมยังให้สัมภาษณ์เปิดใจกับเจ้าแม่ทอล์กโชว์ชื่อดังของสหรัฐอเมริกา โอปราห์วินฟรี มีเนื้อหาที่สั่นสะเทือนมาถึงราชวงศ์อังกฤษ โดยเฉพาะข้อกล่าวหาเรื่องการเหยียดสีผิว การเดินทางกลับเกาะอังกฤษครั้งนี้ เจ้าชายแฮร์รี่ประทับที่พระตำหนักฟรอกมอลถึงอาทิตย์ที่ 18 เมษายน จากนั้นจะเสด็จกลับสหรัฐอเมริกาอย่างคฤหาสน์มอนติซิโตที่เมแกนพำนักอยู่กับโอรสอาชี สำหรับเมแกนมาร์เคิลไม่ได้มาร่วมงานพิธีศพของเจ้าชายฟิลิป เนื่องจากตั้งครรภ์ลูกคนที่สอง แต่ส่งพวงหรีดที่สั่งจัดทำเป็นพิเศษ โดยผู้เชี่ยวชาญการจัดดอกไม้วิลโลครอสลีย์พร้อมข้อความไว้อาลัย เขียนด้วยลายมือตนเอง มาวางไว้ในโบสถ์เซนต์จอร์จด้วย ขอขอบคุณภาพและข่าวจากสำนักข่าวเดลี่เมลและข่าวสดออนไลน์ค่ะ